เกมนี้เลสเตอร์ครับอันดับ 18 เจอกับเอเวอร์ตันอันดับ 19 ครับอยู่ท้ายตารางกันทั้ง 2 ทีม ทางทั้ง 2 ทีมนี้ถ้าใครชนะเนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่โซนเหนือของโซนตกชั้นไปนิดนึงเลยนะครับ วันนี้ทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านนะครับผมผู้รักษาประตูใช้แดเนียลอีเวอร์สันเซนเตอร์แบ็ก2คนเป็นวอลฟาสกับโซยอนคู แบ็กซ้ายใช้ลุคโทมัสแบ็กขวาทิโมธีคาสตันเย่กองกลางตัวรับวันนี้ใช้บูบาการีซูมาเล่กับวิลเฟรดเอนดีดีครับกองกลางตัวรุกเจมส์แมดดิสันปีกซ้ายฮาวิบาน ปีกขวายูริเตเลมัน กองหน้าเจมี่วาร์ดี้ครับวันนี้สำหรับเลสเตอร์ ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันผู้รักษาประตูวันนี้เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดเซนเตอร์แบ็กเป็นเจมส์ทาคอฟสกี้กับไมเคิลคีนแบ็กขวาเซมุสโคแมนแบ็กซ้ายมิโคเลนโกกองกลาง 3 ตัว อับดุลไลดูกุเล่อิดิซากานาเก แล้วก็เจมส์การ์เนอร์ครับวันนี้เด็กเก่าแมนยูลงเป็นตัวจริง แนวรุก 3 คนใช้เดไวท์แม็กนิลโดมินิกคาเวิร์ดเลวิน แล้วก็อเล็กอีโวบี้ครับผมโอ้โหจัดหนักเหมือนกันสำหรับเอเวอร์ตันถ้าดูรายชื่อแล้วเนี่ยนักเตะของนักเอเวอร์ตันและเลสเตอร์นี่เป็นนักเตะชื่อดังกันทั้งนั้นเลยนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ใช่รายชื่อแบบไก่กาเลยนะแต่ว่าปัญหาคือมาจมอยู่ท้ายตารางได้ยังไงก็ไม่รู้ เริ่มเกมมาวันนี้เป็นเอเวอร์ตันได้ทักทายก่อนครับนาทีที่8เนี่ยเป็นดูเกเล่พาบอลขึ้นมาแล้วจ่ายออกขวามาให้อีโวบี้ยิงครับอีโวบี้ยิงไปที่เสา2ครับแต่ว่าเป็นอีเวอร์ซันโชว์ super save ครับลูกนี้หลังจากนั้นนาทีที่ 12 เลสเตอร์เจ้าบ้านก็ได้โอกาสบ้างครับเป็นเจมี่วาร์ดี้พาบอลมาสุดเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็จ่ายกลับไปให้เจมส์แมดิสันยิงครับแต่ว่า แมดิสันก็ยิงค่อยไปหน่อยมันก็ทำให้จอร์แดนพิกฟอร์ดเซฟไปได้ลูกนี้ถัดมานาทีที่ 14 ครับเป็นทางฝั่งเอเวอร์ตันได้ลูกจุดโทษครับจังหวะนี้เป็นเซมุสโคแมนเปิดมาให้คาเวิร์ดเลวินพักอกลูกนี้แต่มันก็เป็นคาสตันเย่ของเลสเตอร์ครับมาผลักคันเวิร์ดเลวินข้างหลังมันก็ทำให้เป็นลูกจุดโทษแล้วก็คาเวิร์ดเลวินก็ลุกขึ้นมายิงเองลูกนี้ยิงเข้ากลางประตูไปเรียบร้อยเลยยิงมุมสูงนะครับมันก็หมดสิทธิ์รับนะครับสำหรับเอเวอร์ตันลูกนี้ก็ทำให้เอเวอร์ตันออกนำเลสเตอร์ไปก่อน1-0 หลังจากนั้นเลสเตอร์ก็พยายามบุกไล่ตีเสมอนาทีที่ 22 ครับเป็นเอเวอร์ตันได้ฟรีคิกจากฝั่งขวาเจมส์เมดิสันเปิดมาให้ฮาวิบานโมงย้อนกลับมาครับแล้วบอลมันก็ไปเข้าทางวอลฟาสโมงชงมาให้โซยอนคูกระโดดยิงเลยนะครับยิงวอลเล่เข้าไปเลยลูกนี้ทำให้เลสเตอร์ตีเสมอเอเวอร์ตัน1-1หลังจากนั้นเอเวอร์ตันก็ โดนเลสเตอร์ข่มอยู่ฝ่ายเดียวนาทีที่ 32เมดิสันก็มีโอกาสอีกครับจากลูกยิงไกลแต่มันก็ค่อยไปถัดมาอีกนาทีที่ 33 ครับลูกนี้เป็นทางฝั่งเอเวอร์ตันครับพยายามจะบุกใส่เลสเตอร์แต่ว่าเป็นเมดิสันไปตัดบอลมาได้แล้วก็จ่ายทะลุช่องให้วาร์ดี้วิ่งฉีกออกมาแล้วก็ล็อกหลบผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดยิงเข้าไปทำให้เลสเตอร์พลิกกลับมานำ2-1หลังจากนั้นก็เป็นทางฝั่งเอเวอร์ตันกับเลสเตอร์ผัดกันรุกผัดกันรับนะนาทีที่ 42 เอเวอร์ตันก็มีโอกาสบ้างเป็นจังหวะที่ดูกูเล่มีโอกาสยิงจะจ่อหน้าโกครับแต่บอลมันก็ข้ามคานออกไปไม่ได้ลุ้นนาทีที่ 44เดไวท์แม็กนิลพาบอลมาทางฝั่งซ้ายแล้วก็คอสตัดเข้ามาให้คาเวิร์ดเลวินแต่ว่าคาเวิร์ดเลวินเหมือนยิง ยิงจังหวะมันกักๆอ่ะมันก็ไปติดอีเวอร์สันนะผู้รักษาประตูก็เซฟไม่ได้ในจังหวะต่อมาเลยเลสเตอร์ก็สวนในจังหวะนั้นเลยแล้วก็เป็นทางฝั่งเจมี่วาร์ดี้หลุดเดี่ยวมาแล้วก็เลี้ยงบอลมาแล้วก็พยายามจะชิปบอลข้ามจอร์แดนพิกฟอร์ดนะแต่ว่ามันก็ไปชนคานแล้วก็เด้งออกไปลูกนี้โอ้โหใกล้เคียงมากถ้าเป็น 3-1 เนี่ยผมว่าเลสเตอร์นี่ขาดแน่นอนหลังจากนั้นมันก็มีจังหวะที่เซมุสโคแมนนะครับนาทีที่ 45 ได้รับอาการบาดเจ็บเขาไปชนกับซูมารี่นะครับจังหวะนี้แล้วก็มันก็ทำให้เข่าของเขาบิดผิดรูปเลย น่ากลัวมากคือเมื่อวานมันก็มีเคสของลิสเปเรล่าแล้วใช่ไหมวันนี้ก็มีเคสของเซมุสโคแมนอีกนะครับโอ้โหน่าเห็นใจมากน่าจะปิดเทอมแล้วในฤดูกาลนี้สำหรับโคแมน ถ้าดูตามภาพนะคือมันบิดแบบว่าบิดไปแบบเกือบ90องศานะจังหวะนั้นนะโอ้โห น่ากลัวมากพอหลังจากปฐมพยาบาลโคแมนอยู่เกือบ10นาทีนะครับคราวนี้ก็กลับมาเล่นต่อแล้วก็เป็นนาทีที่ 45+8 ครับผมเป็นฮาวิบานได้บอลทางฝั่งซ้ายแล้วก็คอสกลับเข้ามาเพื่อจะให้เพื่อนร่วมทีมยิงนะครับแต่ว่าบอลมันก็ไปติดแขนของไมเคิลคีนแล้วก็ VAR ก็จับให้เป็นลูกจุดโทษของเลสเตอร์นะครับแต่ว่าปัญหาคือเจมส์เมดิสันลุกขึ้นมายิงไม่เข้าครับลูกนี้เมดิสันก็ยิงไปกลางประตูแล้วก็บิ๊กฟอร์ดก็รอรับอยู่กลางประตูเลยนะมันก็เลยทำให้เลสเตอร์ยังไม่ได้ประตูทิ้งห่าง 3-1 นะครับก็จบครึ่งแรกไปในสกอร์นั้นหลังจากเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยก็เป็นเอเวอร์ตันบุกซะส่วนใหญ่นาทีที่52ก็เป็นคาเวอร์ลิวินหลุดเข้าไปยิงแต่ก็บอลก็ไปติดผู้รักษาประตูเลสเตอร์แล้วก็ถัดมาเลยที่นาทีที่54ครับผมเป็นเดไวท์แม็กนิวเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษของเลสเตอร์นะครับแล้วคราวนี้มันก็เป็นทางฝั่งอเล็กอีโวบี้วิ่งเข้ามายิงครับเข้าไปเลยทำให้เอเวอร์ตันตีเสมอเลสเตอร์2-2หลังจากเลสเตอร์โดนตีเสมอมันก็บอลมันก็สูสีกันนะเลสเตอร์ก็พยายามบุกแล้วก็เอเวอร์ตันก็พยายามบุกมันต้องชนะกันทั้ง2ทีมคือถ้าเสมอเนี่ยมันก็ไม่ส่งผลดีสักเท่าไหร่นาทีที่77ฮาวิบานมีโอกาสครับฮาวิบานได้บอลทางฝั่งซ้ายแล้วก็เลี้ยงจี้เข้ามาในกรอบแล้วก็ล็อกยิงแต่ว่าบอลมันก็ออกไปไกลเลยนาทีที่80นี่ใกล้เคียงสุดแล้วเป็นพิกฟอร์ดออกมาเล่นบอลนอกกรอบครับแต่ว่าไปเล่นพลาดแล้วบอลมาเข้าทางวาร์ดี้วาร์ดี้ก็พยายามจะยิงครับเพราะว่าจังหวะนั้นน่ะพิกฟอร์ดเขาไม่ได้อยู่หน้าโกลตัวเองแต่วาร์ดี้ก็ยิงไม่ตรงกรอบนะมันก็ออกไป นาทีที่86เนี่ยเป็นเจมส์การ์เนอร์ครับได้บอลอยู่กลางสนามแล้วจ่ายออกขวาให้อีโวบี้ยิงแต่ก็ไปติดบล็อกแล้วบอลมาเข้าทางดูคูเล่ดูคูเล่ก็ยิงแล้วก็อีเวอร์ซันนะครับปัดบอลออกไป ให้เป็นประตู หลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้ก็จบเกมทำให้ทั้งสองทีมนี้เสมอกันไป2-2โอ้คือที่น่าดูก็คือบอลมันสนุกนะคือทั้งสองทีมมันเล่นกันมันทั้งเลสเตอร์ทั้งเอเวอร์ตันเลยเล่นบอลสนุกมาก ไม่รู้ว่าจมอยู่ที่ท้ายตารางได้ยังไงนะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมรับซะมากกว่านะครับเกมรับน่าจะไม่ได้เรื่อง แล้วก็ทำให้จบเกมนี้นะครับผมเลสเตอร์กับเอเวอร์ตันเสมอเลยเก็บคนละแต้มทำให้เลสเตอร์นะจาก29ก็เป็น30แต้ม เลสเตอร์ก็กระโดดขึ้นมาอยู่อันดับ16เลยแต่ว่าประตูได้เสียนะของเลสเตอร์มันดีกว่าเพื่อนไงพวกลีดกับนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ว่าแต้มเท่ากัน30แต้มส่วนเอเวอร์ตันก็จาก28แต้มก็ขึ้นมาเป็น29แต้มนะครับตามนอตติงแฮมฟอเรสต์ลีดเลสเตอร์อยู่1แต้ม แต่ว่าทั้ง5ทีมที่หนีตกชั้นอยู่ตอนนี้ ผมจะไล่ตั้งแต่เลสเตอร์ลีดนอตติงแฮมฟอเรสต์เอเวอร์ตันเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยแข่ง34เกมเท่ากันแล้วจะมี โอกาสให้เล่นอีก4เกมนะครับทั้งหมดเนี่ย ก็เราก็ต้องมารอดูกันผมคิดว่า ภาพรวมหรือว่าหน้าตาของทีมที่จะตกชั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ใน4ทีม5ทีมเนี่ยแหละนะเลสเตอร์ลีดนอตติงแฮมฟอเรสต์เอเวอร์ตันเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยครับเอาจริงๆมีแต่ทีมที่แฟนบอลในเมืองไทยเยอะนะเลสเตอร์ก็เยอะนะ ลีดก็เยอะนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยผมว่าก็มีอยู่นะเอเวอร์ตันด้วยเนี่ยโอ้โหเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยคือเป็นทีมที่ อยู่ในลีกสูงสุดมานานนะยกเว้นลีดกับฟอเรสต์ที่เพิ่งขึ้นมานะ ก็น่าใจหายนะถ้า5ทีมนี้ตกชั้นนะครับผม